นอกจากพี่ชายคนนี้ถูกไหมฮะ ท็อปนภัสโชติจินดาชัยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้กัปตันเรือก็ไม่ต้องทำงานอะเนาะ คือเดี๋ยวก็มี story ขี่หลงขี่หลังอะไรมัน ผมน่าจะตกงานแล้วล่ะฮะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำอะเนาะ คือแบบเป็นแต่ในนามก็แล้วกันนะฮะสวัสดีชาว B Member ทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ B Member Movie Day กับ B Quick นะครับผมกิจกรรมในวันนี้เราจะได้ดูหนังกันแน่นอนแล้วก็จะมีการแบบ เหมือนมา meet and greet เล็กๆกับทางบิวกิ้นแล้วก็พีพีด้วยนะฮะด้วยอะไรวะ ลิ้นเหลินพันกันไปหมดแล้วนะฮะวันนี้ใครพร้อมที่จะดูหนังที่เร็วและแรงที่สุดในวันนี้อย่าง Fast and Furious 10 บ้างใครพร้อมไหมฮะ เดี๋ยวนี้ได้ดูแน่นอนนะเดี๋ยวหนังก็จะเริ่มฉายสักประมาณ3 ทุ่ม คือนั่งกันได้ตอนนี้แหละนะน้ำก็สามารถไป refill กันได้เลยจะบ้าเหรอกิจกรรมแป๊บเดียวนะครับแล้วก็มีความสุขกันสุดๆแล้วก็หลังจากนั้นจะได้ดูหนังกันนะครับผมเอาล่ะแต่วันนี้เนี่ยต้องขอความร่วมมือสมาชิกของ B Member ทุกท่านนะครับงดการไลฟ์ทุกๆชนิดนะครับรูปภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอสามารถถ่ายได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์เนี่ยต้องขออนุญาตจริงๆนะครับแล้วก็งดยืนแล้วก็ไม่รบกวนผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับผมเอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆมาถึงกันตรงนี้แล้วเนี่ยใครพร้อมที่จะรับชมโชว์สุดพิเศษจากบิวกิ้นพีพีแล้วบ้างขอเสียงแฟนๆของบิวกิ้นพีพีนะครับผม เอลกัปปิตาโนยังไม่เยอะเลย ขอเสียงกับบิวกิ้นและพีพีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บิวกิ้นขึ้นมาบนเวทีพร้อมๆกันเลยน้องรัก เดินขึ้นมาเลย bro
หาไม่เจอ
หยิบไมค์สักครู่นะฮะ ไมค์ไหนดีตึบตับตึบตับตึบตับ
มาแล้วครับขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เมื่อกี้ร้องเพลงอยู่แล้วก็ไม่ได้มองไม่ได้ดูอะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เดินมาถึงชายตามมานี่ทั้งพ่อแม่ผมงงมากพ่อแม่พีนั่งเป็นตับอยู่ตรงนี้
เรียงกันตรงนี้เลย
ตกใจ
เลย
แล้วก็ออกแบบ
เนื้อเพลงหายไปในลำคอ
หายไปเลยแบบจุกเลย
ขอเสียงนี้กับพี่และพี่ครับผมกับ Movie Day กับ B-Quik ในวันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบเจอกันเป็นพิเศษกับ B Member เลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับแล้วรวมถึงผู้บริหารจาก B-Quik นะครับลูกค้าสมาชิกของ B Member ทุกท่านนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์รุ่นพี่ของเราอย่างพี่มิกนะครับพี่มิกอยู่ตรงไหนฮะ นี่ครับพี่มิกทองระยะขอเสียงพี่มิกทองระยะหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
พรีเซนเตอร์รุ่นพี่ ได้มาพบเจอกับพรีเซนเตอร์รุ่นน้องนะฮะนอกจากผู้บริหารนอกจาก
ครับ ครับผม
B Member นอกจากมิกแล้ว สวัสดีอากงอาม่านะครับครอบครัวของ PP และก็บิวกิ้นด้วยนะครับ
ครับ
โอเค วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะมาร่วมพูดคุยกับบิวกิ้นพีพีกันสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์โฆษณาที่หลายๆคนเนี่ยได้ชมกันไปแล้ว แล้วก็มีเพลง Mr.
ครับ
Everything เนี่ยคือแบบเต้นตามกันทั่วประเทศเลย
ครับ
นะฮะการถ่ายทำวันนั้นเหมือนจะ ถ่ายแยกๆกันแล้วก็มีรวมๆกันด้วย
หมายถึงตัววิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
แค่นั้นเองเหรอ
เอาก็พี่ถามว่าใช่ไหมครับก็ตอบว่าใช่ไง
โถเอ้ยเอางี้ดีกว่า คือรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว B-Quik ของทั้งสองคนเลย คืออยาก
ต้องพูด ครอบครัวบีควิกมีใครบ้าง
ฮะ
ครอบครัวบีควิกมีใครบ้าง
นี่ไงคุณเฮงนี่ไง
สวัสดีครับ
โกเอแล้วก็นี่พี่ๆครอบครัวบีควิกอยู่ทางนี้
สวัสดีครับพี่เอง แล้วก็มีโกเอ
โกเอสวัสดีค่ะ
คือคำถามนี้ก็กี้คงงงว่าเราก็เป็นครอบครัว B-Quik มาตลอดนะ
เป็นครอบครัวกับคนในบีควิก
แต่ว่า ครอบครัวกับเราผู้บริหาร
ครับ
แต่วันนี้มาร่วมงานแบบเบื้องหน้าไง
ครับ
มันรู้สึกยังไงล่ะจิตใจของเราอ่ะ
ก็ ดีใจนะเพราะว่าเราก็ขอความช่วยเหลือทางบีควิกบ่อย
มาตลอด
มาตลอดรถติดหล่มอะไรก็โทรไป
โก เรียกรถมาลากหน่อยอย่างนี้มีบ้าง
ใช่ โกมาเอง
โกมาเองเลยโอ้โหพอดีใกล้ๆเสียงใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพี่พีรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่
ครับดีใจครับผมแล้วก็อย่างที่บิวกิ้นบอกใช้บริการบีควิกตลอดขอยางเขาฟรีตลอดไง
เฮ้ย แล้วยางเรามันไม่ใช่เส้นละแบบพันสองพันซะด้วยดิ
เขาโกยเขาใจดีอยู่แล้ว
เออ ใช่
จับ
พี่ยางฟรีผมซื้อนะ
เงินนิดๆหน่อย
<laughs> ผมก็ไม่ไปเปลี่ยนมาเหมือนกันเพิ่ง
นี่พี่ทอมไปเปลี่ยนมาไม่ยอมบอกเลย
ไม่ต้องไม่บอกผมเป็นลูกค้า
ลูกขวา
<laughs> ผมเป็นลูกค้าชั้นดี จริงๆ แต้มใน B Member ผมเนี่ยสามารถแลกที่นั่งมาในที่นี้ได้ประมาณ 30 ที่นั่งนะ
เฮ้ย
ใช่
ขนาดนั้นเลย
ล่าสุดผมไปเปลี่ยนยาง2เส้นหน้า
ฮะ
แล้วก็ไปเปลี่ยนพวกแบบของเหลวในระบบ
ครับ
ไม่ใช่ในร่างกายนะใน
อืม ครับ
รถนะฮะ
ในรถ
ของเหลวร่างกายยังพอมีอยู่ยังพอดีอยู่นะฮะไปเปลี่ยนมาแล้วก็ส่งไปบอกกินเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันงาน
ครับ
B-Quik แต่วันนี้กูมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วว่ะ
เออแล้วไม่ยอมบอกไม่ยอมบอก
เพราะว่า ยางหน้าแตกระเบิดพอดีนะฮะ
ทำไมอ่ะแล้วไอ้อันที่แตกซื้อที่ไหน
อันที่แตกเนี่ยไม่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
แต่อันใหม่ซื้อ B-Quik จัดไปแบบ
อ๋อ
run flat
รันแฟลต
ต่อจากนี้เวลา run flat ระเบิดปุ๊บสามารถวิ่งต่อได้
ฮะ
นะฮะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าทั้งสองคนต่างก็ใช้บริการของ B-Quik กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เอางี้ถามดีกว่าสิ่งที่ใช้บริการมากที่สุดใน B-Quik คืออะไรอ่ะกินก่อนแล้วกัน
ผมอ่ะถ้าเข้าไปบ่อยที่สุดก็คือจะเข้าไปเติมลม
ใช่
แล้วก็ เปลี่ยนยางนี่มันก็จะเป็นระยะของมันอยู่แล้ว2 ปีถึง4 ปีอะไรอย่างนี้แล้วก็เช็ค30รายการก็มีบ้าง
ใช่ประมาณ ฟรี ไม่30รายการเช็คฟรีอยู่แล้วหันไปมองหน้าใคร
อ่าใช่ ผมนึกว่ารวมถึงทั้งหมดที่พูดมา
ไม่ใช่
อ๋อ
หมายถึงที่เช็คตรวจเช็ค30รายการเนี่ยตรวจฟรีอยู่แล้วที่ B-Quik นะฮะ
ครับถูกต้องถูกต้อง
ส่วนบิวกิ้นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นครอบครัว B-Quik แต่ว่าเขาก็จ่ายเงิน
ครับ ถูกต้องแต่เป็นอโกจ่าย
มันก็ต้องเป็น ใช่เอ้ยมันเป็นระบบเขาเรียกว่าบริษัทมันต้องมีรายได้มันอยู่ดีจะให้ใครมาจ่ายฟรีไม่ได้หรอก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ จริงจริงมีแต่พีพีคนเดียว
นะฮะ ที่ขอยางฟรี
ใช่
แสดงว่าเขาโกเขารักเธอนะ
เขาหักค่าตัวพี่ไปแล้ว
อย่างนี้ก็มีตรวจเช็ค30รายการไปเติมลมและอย่างพีพีเข้าไปใช้บริการ
ครับ
B-Quik ทำอะไร
เหมือนกันครับส่วนใหญ่ที่เป็นเติมลมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ลมแบบชอบแบนบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยไปเติมลมแล้วก็ไปเปลี่ยนยางเนี่ยนะครับ
อืม ไฮโดรเจนไฮโดรเจน
ใช่และที่สำคัญก็คือสิ่งที่ผมประทับใจมากเกี่ยวกับ B-Quik คือการบริการ
ครับ
เพราะว่าพี่ช่างหรือว่าพี่ที่อยู่ในออฟฟิศที่แบบเวลาแคชเชียร์จะจ่ายตังค์ก็ตามเป็นคนที่พูดจาสุภาพแล้วก็มีความรู้เรื่องรถอย่างแท้จริง
พูดยังไงพูดยังไง
สวัสดีครับ
โอ้โห ตายแล้ว
เวอร์ไปนี่เวอร์ไป
ว่าไป
เวอร์ไปเขาก็พูดดีเขาหมายถึงว่าเขาอยากรู้ว่ายางเราเติมเท่าไหร่ผมก็
ฮะ
ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วพี่แบบเมื่อก่อนแบบผมจำไม่ได้เขาก็มาดูให้ว่ามันควรจะเติมเท่าไหร่34
อ่า
32อะไรก็ว่ากันไป
อ่า
ครับ
นะฮะประมาณนี้ทีนี้เนี่ย
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่เป็นสมาชิกของ B Member ที่แลกคะแนนนะฮะที่ทุกคนเนี่ยไปใช้บริการ B-Quik มาแล้วมาเจอกันทุกคนในวันนี้บ้างมาเจอกับ PP Billkin ในวันนี้บ้างบอกเขาหน่อยสิว่าจิตใจเรามันคิดยังไง
อ่ะพีพี
นี่โยนแบบเท่ๆ
ไม่ใช่
เราคิดไม่ทันนะสิ
เราให้เกียรติเขาพูดก่อนเออ
อ๋อ
ไม่ก็จริงๆวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับแล้วก็ตื่นเช้าไหมตื่นเช้าไหมถามก่อน
กี่โมงถึงกี่โมง
กี่โมง
ตีห้า
ตีห้าตื่นทำไมเขานัด 11 โมง
ตีห้า
<laughs> เราก็ต้องตื่นมาแต่งองค์ทรงเครื่อง
อ๋อ
ตื่นพร้อมกันตื่นพร้อมกันวันนี้สองคนก็ตื่นเช้ามากเหมือนกันแล้วก็ตั้งใจมาเจอทุกคน
อ่า
ตื่นพร้อมกันนี่หมายถึงพวกเขาหรือว่าเธอสองคนตื่นพร้อมกัน
เออ
พวกเราทุกคน
อ่า
ตบเข่า
ฮะ
มันอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
คือไม่ได้ imply ว่าแบบเฮ้ยตื่นมาพร้อมกันอะไรอย่างงี้ไม่
ฮะ
แค่ตื่นมาพร้อมกันเฉยๆเวลาเดียวกัน
ก็นัดเวลาเดียวกันก็เวลาตื่นมันก็จะพร้อมๆกัน
ใช่ ผมก็ตื่นมาพร้อมกับสองคนนี้แต่ว่าคนละที่
อ๋อ
ก็คนละที่กันหมดอยู่แล้ว
คนละที่กันหมดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
หัน มามองคอน <laughs> ไม่กระแทกฟันอ่ะแล้วกี้อยากจะบอกอะไรทุกคนที่มาในวันนี้บ้างครับ
ถูกต้องถูกต้อง ก็ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้งานเช้านิดนึงนะแต่ก็ดีใจที่ทุกคนมานะครับก็ ดีใจครับ
ดีใจ
เขาพูดไปหมดแล้วไงเราก็เสริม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 
ใช่ เป็นความรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนจริงๆ
มีอะไรจะบอกป้ากับหมา
<laughs> เพิ่งเจอกันเมื่อคืนก็เจอกันนั่งคุยกันเป็นชั่วโมง ไปถึงมาเธอเหรอ
นั่ง
มีอะไรจะสารภาพกับอาม่า
อ่า
เอางี้เรื่องเอาเรื่องสารภาพว่าผมมีเยอะนะเอาจริง
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเกี่ยวกับหนัง
บ้านหนูก็มีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่า
เอางี้วันนี้หนังที่เราจะดูกันเนี่ยคือ Fast and Furious 10ภาค 10เวลาที่แบบ
ครับ
คนในหนังอ่ะเขาจะแบบแข่งรถกันเนี่ยเขาจะแบบ
ฮะ
เหมือนขับมาแบบติดไฟแดงข้างๆกันใช่ไหมแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็เหมือนรู้ในใจว่าเฮ้ยถึงเวลาต้องแข่งแล้ว
อ่า
สองคนนี้ก็มี moment แบบนั้นเหมือนกัน
เฮ้ย
moment แข่งรถ
ตอนไหน
เฮ้ย ผมเล่าแค่นี้แล้วกันคร่าวๆ
เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้ว
<laughs> แต่มีความมันอยู่นะฮะผมโอเคถ้าอย่างนั้นในเมื่อ
จำไม่ได้แล้ว
ทั้งสองคนเนี่ยต่างก็เป็นสมาชิกของ B Member อยู่แล้วและทุกคนในที่นี้เนี่ยต่างก็เป็นสมาชิกของ
ครับ
B Member อยู่แล้วมีอะไรอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยไปแนะนำคนที่ยังไม่มีสมาชิกของ B Member ให้พวกเขาเนี่ยมาสมัครกับ B-Quik บ้าง
ครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมใครที่สมัครอยู่แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอยากให้ชวนเพื่อนๆละกันนะครับมาสมัครเป็น B Member ของทาง B-Quik รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมแล้วก็
ใช่
ถ้ามีโอกาสอีกก็เดี๋ยว B-Quik ก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆครับ
อ่า
ใช่นะฮะไม่ว่าจะเป็น Fast คือเขาบอกว่า Fast ภาคนี้เนี่ยจะทำเป็นแบบไตรภาคสุดท้ายคือจะมี 10อันนี้คือ
ครับ
10.1 ที่จะได้ดูเดี๋ยวจะมี 10.2 แล้วก็จะมี 10.3 ออกมา
อืม
เดี๋ยวอาจจะแบบเฮ้ยถ้า B-Quik ใจดีจะพามาดูทุกภาคเลย
เฮ้ย ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้อ่ะกินฝากทุกคนเชิญชวนคนที่ยังไม่มีหน่อย
ครับก็สำหรับ B Member นะมันก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรมากมายนะครับผมก็ไปใช้บริการเติมลมอยู่ประจำอย่างที่พี่บอกนะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ ชื่ออะไร
ชึกชึกชึกพับพับให้
ชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะแล้วก็มาเป็นครอบครัว
ใช่
B-Quik ด้วยกันนะครับผมเหมือนกับทุกคนที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้
ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับผมเองก็เป็น B member คนหนึ่งเหมือนกันคือปกติเนี่ยเรื่องคือเต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณอยู่แล้วสำหรับ B-Quik
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไหล่เกียร์โช้คอะไรคือไปใช้บริการที่ B-Quik ตลอดที่สำคัญคือเวลาที่เราจ่ายค่าบริการไปแล้วเนี่ยยังสามารถสะสม
ใช่
point เอาไว้แลกนู่นแลกนี่ได้มากมาย
ครับ
ครับ
นะครับผมนอกจากนี้วันนี้เรายังมีเซอร์ไพรส์จาก2คนนี้อีกด้วย
ถูกต้องครับ
ทุกคนฮะที่ใต้ที่นั่งของทุกคนเนี่ยจะมี ผีอยู่นะฮะ ไม่มีผีนะจะมีสติกเกอร์
และจะมีหน้ากากออกซิเจนโรยลงมา
เอาใจ
ต้องเดินทางนี้ตามไฟ
ใช่
อ๋อไม่ใช่
รบกวนสวมให้กับเด็กและสตรีก่อน
อ่า
ก่อนที่จะสวมให้กับตัวเอง Ladies and gentlemen
จินตนา
ไม่มีสติกเกอร์แต่ทุกคนมองดูเลยมีสติกเกอร์2สีด้วยกัน
ฮะ
นะฮะจะมีสีดำกับสีอะไรนะ
สีเหลืองครับเป็น
สีเหลืองครับ
จะมีสีดำกับสีเหลืองนะฮะนี่ก้มลงไปหาเลยนะฮะ
B-Quik ดำเหลือง ไม่ใช่สมัครอาม่าผมยกมือแบบมีสติกเกอร์
มาดีไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครเจอสติกเกอร์แล้วเนี่ย ต้องเอาสติกเกอร์มาไหมพี่ทีมงานสติกเกอร์ออกมาไหมฮะ ต้องเอามาด้วยเอาสติกเกอร์มาแล้วก็มาที่หน้าทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีของมาแจก มามีใครเจอไหม ครับอุ้ยคุณพ่อ อันนั้นสติ๊กเกอร์แบงค์เทานะผมขอเองแล้วกัน จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ4 ละ 15 ใบนะฮะ4 ละ 15สติ๊กเกอร์นะครับ
รวมกัน30อัน
รวมกันไป30 ครับใครหาไม่เจอเก้าอี้ที่ไม่มีคนนั่งเนี่ยเราลองไปหาไหมแล้วก็เราแคปเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับ
เฮ้ย
ดีกว่าไม่ได้นะ
เออ
ใช่เพราะว่าเห็นจะมีเก้าอี้ว่างเป็นบางจุดบางคนอาจจะแบบติดธุระด่วนจริงมาไม่ได้
ได้
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะฮะถ้าได้แล้วปุ๊บนี่เชิญทางด้านล่างเลยเพราะว่าเรามีของพิเศษมอบให้แล้วก็มีลายเซ็นของพี่บิวกิ้นด้วย
มาแล้วลุกฮือกันแล้วครับ
ลุกคือนะฮะ
ลุกฮือกันแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ หรือเจอผี อ๋อกรี๊ดคือไม่มี คือกรี๊ดนี่คือแบบแค้นใจ
ครับ
ฝั่งนี้กรี๊ดแค้นใจไอ้ทำไมกูไม่มี ไหนขอดูหน้าตาสติ๊กเกอร์หน่อย ขอดูหน้าตา
โอ้
อ่า
อ๋อเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ พื้นก็เป็นแดงอย่างนี้เหรอ
ใช่นี่ไง
ไม่ใช่ไอเราก็นึกว่าเฮ้ยมันมี
ขอความรบกวนนะครับคนที่มาด้านหน้าเนี่ยรบกวนไม่ถ่ายรูปกับน้องๆนะครับไม่เซลฟี่นะครับ สีเหลืองทางด้านซ้ายของผมเลยแล้วก็สีดำทางด้านขวาของผมเลยนะครับฝั่งละ15คน อยากดูของที่จะมอบให้เดี๋ยวผมขอดูหน่อย เดี๋ยวมาโชว์หน่อยเอามาอวดหน่อยดีกว่าไหนอ่ะ เฮ้ยเพลงมันเริ่มตื่นว่ะกิน
อ่ะอ่ะอ่ะย่อย่อย่อ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย นี่ ที่เราแจกในวันนี้เป็นหัวจรวดขีปนาวุธ
ไม่ใช่
เหมือนว่า
เป็นตะเกียงยุคโรมันเนี่ยอะไรขนาดนี้
บ้าไม่ใช่นี่เป็นอะไร
กุญแจ
บ้าโอ้ไปกันใหญ่นะอันนี้เป็น ขวดน้ำแบบ รักษาอุณหภูมิ
กระติกน้ำกระติกน้ำ
อืม
เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะกินน้ำขนาดเท่านี้เลยไหมหรือเยอะกว่านี้อีก
ที่จริงพี่ว่าประมาณเนี้ยกำลังดีหนึ่ง
ประมาณนี้เนาะวันหนึ่งเนาะ
จิบจิบไปทั้งวันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยกำลังโอเค
ใช่นะครับ มีลายเซ็นของทั้งบิวกิ้นแล้วก็พีพีเลยนะครับ
จะแยกกันครับผม
จะแยกกันบิวกิ้น15แล้วก็พีพี 15นะครับเป็นแก้วน้ำของ
PP 15
B-Quik ที่เหมาะกับการเดินทางไปที่ไหนไกลๆจะได้ไม่ต้องแวะซื้อน้ำบ่อยๆนะครับผม
ครับ ครับผม
เป็นตัวอย่างกันไป ฝั่งนี้กี่คนละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอางี้ถ้าไม่ครบเราก็แจกเท่าที่มีเลยไหมเพราะว่า
เฮ้ย
อาจจะไม่มีที่นั่งจริงๆสำหรับหมายว่าที่มีสติ๊กเกอร์อยู่ใต้
คนแบบยังไม่มีคนไปนั่ง
เหรอ ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับมีกี่คนแล้ว
ตอนนี้เนี่ยสีเหลืองมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ฝั่งนี้11พี่ตุ๋มบอก
แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้นับตลอดนับ
เอาละขอบคุณคนหน้ามากเลยนะครับ คนหลังไม่ตามน้ำเลย
นับตลอด
เฮ้ยพอนับหนึ่งคนหน้าอย่างนี้
1 2 11เท่ากันแจกเลยก็แล้วกัน
เอาละ เดี๋ยวนะได้อีกข้างละสี่เลยทำไง
นะ อีกข้างละ4
เราหาเอาเลยไหม
เอาดิ
หาคำถามเลยไหม
ไหนๆก็มีกระติกน้ำอยู่แล้ว
มีใครไล่ 30 รายการของ
ได้
B-Quik ได้บ้าง
เดี๋ยวเลือกให้
โอ้
อีกสี่คนใช่ไหมครับ
อีกสี่
อาม่าเชิญครับ
ฝั่งสี่
อาม่ามาเร็วมารับกระติกน้ำด้วยกันเร็ว
แม่บอกไม่เอาแม่บอกไม่เอา
มาบอกเซี่ยว
แปลว่า
ฮะ แปลว่า
อ๋อหรือว่าพีเลือกจากหมายเลขที่นั่งไหม
ได้มันมีแถวไล่ด้วยใช่ไหมฮะ
คนหนึ่งแถวเลขใช่ไหม
น่าจะมีตั้งแต่แถว A จนถึง
Z
W ตัวนี้ W
W
ใช่ A ถึง W แล้วก็
เราเลขเลข สุดที่เท่าไหร่ครับ
1ถึงเท่าไหร่ครับประมาณ
G G G แม้ G
G ดิ
G เธอเลือกเลข
เลขเหรอมันมีสุดที่เท่าไหร่นะ ขวาสุดนี่คือเลขเท่าไหร่แล้ว
44 44 ครับ
44
ผมให้44เลยเพราะเขามองเห็นยาก G 44
G 44
ไม่มีสักพักหนึ่งวิ่งกระโดดไปนั่งใหญ่เลย
ไม่มี G 40 ฝั่งนั้นบอก
มีครับมี ไม่ใช่ ไม่มีเหรอครับ
อันนี้คืออะไรนะ
ไม่มีแถว G
ไม่มีแถว G เหรอฮะ คุยกันไม่รู้เรื่องที่เนี่ย
ไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลยคนอ่ะพูดออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไป
วี พี่ท็อปวีพี่เขาบอกว่าวี
อะไรนะ เปิดอะไรนะฮะ อ๋อมีผังอยู่
มีผัง
อ๋อเขาตะโกนแถวตัวเองอยู่
อ๋อ
ใช่ S S อยู่นี่ S ไหม
นี่อะไรนะ
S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 
26
เออ
อ่ะ
S 26เชิญเลยเฮ้ยเหมือนเล่นเกมโชว์อ้าวต่อไปแถวอะไรดี
W
W
23
W 23น่าจะแถวอาม่า เพราะว่า W เนี่ยหน้าสุด
อ้าวโกเอ๋ดิ
อ้าว โกเอ๋บอกของ
มาเร็วมารับกระติกน้ำเร็ว
ก็ของฉันเองฉันจะให้ทำไม
ได้เดี๋ยวเลือกอีกเบอร์เดี๋ยวเลือกอีกเบอร์
เดี๋ยวฉันไปทำใหม่โกเอ๋บอก
เลขเบอร์
W 27ฮะ
W27 เล่นโทรศัพท์อยู่ไม่สนใจใครเลย
มา
W 27แถวป้าหรือเปล่า
มารับกระติกน้ำเร็ว
มาบอกไม่รู้เรื่องเลยตะกี้นั่งเล่นไอจีอยู่ถ่ายอยู่ไม่ได้ฟังเลย
มาม่าบอกว่าขอสละให้กับแฟนๆของบิวกิ้นพีพีแล้ว
เลข 3เลข 3
ได้
กัน
ครับ
ใครมาแตะ U เขาบอกแถว U อะ
อายุ
U เท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
อยู่ห้าเขาบอก
U ได้ยินเหมือนกัน
อยู่ห้า
U 5
อยู่ห้า
U 5อยู่ไหน
ไม่มี
อยู่ฝั่งนู้นไม่มี U 5ไม่มี4ไหม
10 10 อยู่10ป่ะ
U 10มีไหม
เฮ้ยวันนี้เรื่องไม่โดนสักเก้าอี้เลยว่ะ
เออ
U15
U 15มีไหม อุ้ยเลือกยังไงก็ไม่โดนงงจริงๆมีหน้าละแทงหวยไม่ถูกในชีวิตนี้
17 U17
U 17เออ โหนี่เริ่มมา10 นาทีได้2 คนเองเนี่ย
ใช่ บนสุดคือแถวอะไรนะครับ A เหรอ เอาไปบนเลย B B เลย
บนแถวอะไรนะ
เพราะว่าเรา B quick
กินเอาแถว B ใช่ไหม
B boy ครับ
B boy เท่าไหร่ดีครับ
B boy 17 ครับ
B boy 17
เงียบอีกแล้วดูทรง
B boy มันจะโล่งๆหน่อยเอาแถว N ไหมแถว N
เอาแถว N ไป
N 15 15
N 15ประมาณนู้นประมาณนู้น มาแล้ว N 15นะฮะ